นะจะไม่พูอยู่นะเป็นยาติดเฉสิงขวไปขึ้นนอกคือเาเรียนนสกซะนะจนดันน้อยเจาอวนะหอจนดันน้อยเจาตัวหยวดเที่ยจาไปอยากจ่ยมมนะนี่ใช่นะนอกคือเาเรียนนอกซะนะ ลูชต่น้อยย,อย,นะออย,อย่าลูหลตู้หยู่นะฮะรูน้อยย่ารูไปรูไปยาเจอไปนะไปซับเ้ไปซา,าลอยซ้ำบนนอฮะจะนั่งตู้อยู่ลยอยงตู้หยวบนนอนเะอ้ยูห้อง แคเย็นเด็ดเิลุงเยนนอนโดินบอดฮะขอเจ้าสารยังตามบนใบหน้าขอเดียลอวอลอวอบนใบหน้าขอน้อยอะไรจะตัดต่ออวนะเชียงจอกูนนะไม่ใจลกกันนอนะไม่ใจล้นอเช็คกนเลยเช็คกนเลยวัต่เชนะ lại bê lăng chế lũ lì nó chế là tàu cho cái lăng cho bê lăng tự nhiên hầu ừ nó thế nào Ô la nó cho sẵn là sẵn bỏ cho tôi yêu là yêu bộ, yên chị tàu yên chị mua tặng kia lên nơ tóc chị tàu khó đi đơ ừ, nó kì xa. Ừ, nó kỳ sao nó nó tay kỳ lại sao จับตัวยนได้เชิญน้อยลอยยนบ่ฮอดซาไปละ3บ่เด้เด้อจะมาเช็ดเจริญเด้อจะมาเช็เจล้วไปซาไปซาซาไปนะย่าไปเจเจสุลุเมนอือย่ให้เตย ตุ่น,น้อยอยารเช่นเราะนั่งตุสัตเตหูตัวนะบอร์สตบต้องให้ตุนนนะ้อเอชนอยารู้นอนะตุ่มเบอร์สตบต้องให้ตุนมนอนนะ យ៉ាអូយីជីជីបេតជីអ៊ី plau ta ណាតំមិនសតផងទៅណអាចាំមិនផងយើរងទៅសតតដើងហួសស្វាណាថពជេថោអាឡទៅតាន់ថោមានពីរនទៅចេះសូលុជិះរកដែរជិះចេះនិយាយសូលុជិះញ៉ែតណសាស្ណើ พญาติฉันมาไปขึนนอคือเฮาจะคือนีนอนนอนนี่นอซะเนอไปลูก้องงานนอนยังมัวเลยนะคนนนจะไดิดาหลายซื้อคนห้นอไิดาหลายซเนเรียนั่งดออัวเจวตุาตยาตจอเจจอยยนได้เชนอลยังยยาอเชอน Họ lúc chết nó bảo cho con trai <laughs> tui dùa Cho con trai tui dùa bỏ nè Chân nó chạy chân nó tui dùa đi bỏ thè Chân nó chạy cho con gió bên đè hoa nè